พี่น้องเอ๋ย อันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่ฮอนแยกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ้นผู้บ่กินซะแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของพ่อเอก เอฟ ซี ของแม่หน่อย เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี ของคุณย่ากะมาแล้ว channel มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่า มามาแล้วเสียงแจ๋วแจ๋วอีแม่ย่าหากฟดไม้ตีไว้ก็บ่ฟังเด้อ มื้อนี้มีเรื่องราวดีๆมาเว้าจาสู่ฟังคือเก่า คุณย่าก็ไปหาแต่เรื่องที่ที่เป็นตาตื่นเต้นที่เป็นตาดีใจนำหั่นล่ะ มาเว้าสู่ฟัง เกี่ยวกับครอบครัวของอิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พ่อหน่อย เอ้ยบ่แม่น <laughs> พ่อเอกกับแม่น้อย เพิ่นมีเรื่องดีๆมื้อนี้ ไปเบิ่งดูว่าเพิ่นมีเรื่องอีหยังดีๆ ก่อนสิไปคุณย่าก็ขอฝาก ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เป็นคือคำสุภาษิตเพิ่นว่าอีหลี คนมีบุญบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก ด้วยเหตุที่อีหล่าน้อยก็มักทำบุญทำทาน กุศลก็เลยมาหาอีหล่าน้อยคือกัน ขนาดเฮ็ดบ้านก็มีคนมีช่างมี เอฟ ซี ใจดี มีผู้ใหญ่ใจดี มาเจาะน้ำบาดาลให้ เจาะน้ำบาดาลแล้วแล้วบ่ต้องใช้ไฟฟ้าก็มีเจ้าของแผงโซลาร์เซลล์ติดต่อมาให้ ตั้งให้ฟรีนะคะ มาติดตั้งให้ฟรีติดต่อมา พระเอกเพิ่นว่าออกจากงานของมื้อนี้แล้วเพิ่นสิมุ่งขับรถไปจังหวัดยโส อำเภอทรายมูลทันที แต่ เอฟ ซี เพิ่นก็ติดต่อมาว่าเพิ่นสิเอาแผงโซลาร์เซลล์มา มาวางแผงผันให้ว่าสิเฮ็ดติดตั้งแบบใดมาวัดพื้นที่ เพิ่นก็ได้มาเบิ่ง แล้วก็มันก็สิมีปัญหาแหน่จักหน่อยเกี่ยวกับน้ำบาดาลอันเก่ากับแผงโซลาร์เซลล์มันเข้ากันบ่ได้น้ำมันน้อย เพิ่นว่ามันก็ต้องมีการ เพิ่นมีวัดมีตรวจสำรวจข้อมูล ไปให้ไปเบิ่งว่าน้ำบาดาลที่ เอฟ ซี เพิ่นสิเอามาให้นี่ มันสิติดตั้งได้บ่ มันสิเข้ากันกับแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นบ่ เอฟ ซี เพิ่นมาติดให้ฟรีๆเด้อค่ะ ราคามูลค่าเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เพิ่นก็ให้ ไป เราไปดูเลยค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน
สวัสดีครับ
ดีครับ
มื้อนี้เพิ่นเพิ่นนัดครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์สูบน้ำอันนี้เพิ่นมาติดตั้งให้ เที่ยวที่แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งครับ เพิ่นมาเจาะน้ำให้ครับ
เดวันโซล่าปั๊มครับ ปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์ครับ
นอกจากโซลาร์เซลล์ก็มีเจาะน้ำนำแม่นบ่ครับ
อ่ารถเจาะก็มีครับ มีหลายจังหวัดอยู่ครับ เป็นที่
งานติดตั้งครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด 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 หนึ่ง ห้า
แม่นบ่ครับ
ครับ ทั้ง
ครับ
ทั้งงานเจาะ ทั้งงาน on grid ทั้งงานปั๊ม
ครับ
แล้วก็โซลาร์เซลล์ rooftop โซลาร์เซลล์โรงงานครับ
ครับ
ดูวันโซล่าปั๊มครับ ปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์ครับ จำหน่ายทั่วประเทศไทยครับ
ทั้งติดตั้งและก็จำหน่ายครับ
ลาวคือไปอยู่
<laughs> ลาวก็ไปครับสำหรับเอฟ
ต่างประเทศก็มีครับ
ซี ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ตลาดหลักแปดครับอยู่ประเทศลาวนะครับ
ครับ
สวรรค์เขตจะมีร้านตัวแทนจำหน่ายครับ
นอกจากประเทศไทยแล้วก็ยังมีประเทศลาวครับ
ครับสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดอยากใช้ปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับเขาก็มีหลากหลายรุ่นครับอ่ามันก็มีทั้ง ดี ซี ไฮบริด เอ ซี ดี ซี ครับโทรปรึกษาได้โดยตรงเลยนะครับอ่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับ สอง แปด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สอง ครับ ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ
นี่คือน้ำใจจาก เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เพิ่นเพิ่นกำลังทดลองอยู่ครับ ว่า ทดลองเบิ่งน้ำก่อนครับ ตัวนี้สาสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้แม่นบ่ครับ
ได้ครับ
กำลังเทสน้ำเบิ่งครับ ปั๊มนี่ทำงานปกติแต่ว่าน้ำนั่นสิหลายบ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำเบิ่งครับ ถ้าน้ำบ่สมมุติว่าน้ำมันบ่แห้งนี่ต้อง
ต้องลดปั๊มเป็นอีกตัวหนึงครับ
หรือว่าแบบใดครับ หรือว่าเจาะใหม่บ่
ถ้าถ้าว่าได้เลยก็ต้องเจาะไม้ครับ
ครับหลังจากทดลองปั๊มแล้วก็คือว่าน้ำบ่พอครับ เป็นระบบหยังนี่ครับ เขาเอิ้นระบบหยัง
ดาวซิ่งครับ
ดาวซิ่ง
การค้นหาน้ำบาดาล
ครับ การค้นหาน้ำบัดถ้าเฮาบ่ถึกจุดเพิ่นก็จะชี้บอกว่าอยู่ไส
คือเชื่อถือได้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเก้าครับตัวนี้
เก้าสิบเก้าเลยนะครับครับ
ครับ
ก็ได้สิสรุปแล้วก็คือต้องเจาะใหม่ครับ
เนี่ย
ครับก็ขอบคุณในน้ำใจของเพิ่นครับ ที่เพิ่นมา
สวัสดีครับ
ติดตั้งให้ครับ เพิ่นติดตั้งให้ฟรีครับ
เพิ่นเป็น เอฟ ซี ที่ใจดีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งไปแล้วรู้สึกเป็นจั่งใด รู้สึกตื้นตันดัง โอ้ ตื้นตันใจ <laughs> ไปเอาคำแม่เวอร์มา ตื้นตันดัง รู้สึกตื้นตันใจเนาะ ป๊าดเพิ่นคือมา เพิ่นคือใจดีแท้ เพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องผู้ใดเฮาก็ซอยกันโปรโมทให้เพิ่นให้เพิ่นใจดี มาเฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งก็ขอให้เพิ่นได้ ลูกค้าหลายๆ คือพ่อเอกว่าหั่นล่ะขอให้มีเจริญขึ้นเจริญขึ้น กินอย่าบกจกอย่าลง ความมีน้ำใจของเพิ่นขนาดเพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทของของเพิ่นครบวงจรเลยเด้อพี่น้อง บริษัทของเพิ่นครบวงจรเลยนะคะ มีหลายขนาดฟังเพิ่นในคลิปนั่นล่ะ เพิ่นรับงานทั่วราชอาณาจักร ใกล้ๆก็ไปติดต่อเพิ่นเด้อเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ข้างในคลิปแล้วนะคะ มีอะไรก็ติดต่อเพิ่นเลย นี่แหละเป็นบุญกุศลของอิหล่าน้อย ไปไปพ้อผู้เฒ่า ขนาดกินเหล้าเด้ก็เอาเงินให้มื้อนั้นให้สามร้อยอยู่ใต้ที่พักให้สามร้อยย่างเข้าไปหาเลยได้เห็นผู้เฒ่านั่งอยู่ แต่ก่อนพูนอยู่ในคลิปแม่ติ๋มแม่นมติ๋มกับพ่อการใช้เพิ่นก็ไปให้เงินผู้ชายมีผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่นบ่ค่อยสติสตังค์เพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดอุ๋งอิ๋งเห็นย่างเข้าไปเซเว่นซื้อของในเซเว่นซื้อน้ำซื้อของกินซื้อขนมมาให้บัดนี้ไปนั่งกินข้าวอยู่ร้าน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 แจ่วฮ้อนบ่ฮะผู้ชายคนนั้นก็ย่างมาพ้อกันอีกอุ๋งอิ๋งก็ควักมาไว้พ่อพ่ออย่าฟ้าวไปว่าซั่นว่าก็ตักแจ่วฮ้อนให้เพิ่นใส่ถุงให้กินเด้อกินเด้อว่าซั่นว่าปาดนี่ล่ะคือบุญกุศลที่น้องมักให้ผู้เฒ่าไปขายข้างหลังก็ให้เพิ่นเลยได้แต่สิ่งดีๆเนาะอ่ะคลิปนี้เราไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ